สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ในการทำ Google Form นะครับ นอกเหนือจากที่เราจะแชร์เป็นลิงก์ แล้วนะครับ เราสามารถที่จะแปลงลิงก์เนี่ยให้เป็น QR Code ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำ Google ฟอร์ม เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปที่ผมทำ Google ฟอร์ม ผมก็สร้างไว้แล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะ พาทุกคนนะครับเผยแพร่ ให้เป็น QR Code วิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็ให้คลิกไปที่เมนูส่งครับ เมื่อคลิกไปที่ส่งฟอร์มแล้วนะครับ ก็ให้คลิกเลือกเมนูตัวนี้ครับ มันก็จะมีลิงก์ให้เรานะครับ เราสามารถที่จะ Copy ลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปใส่เพื่อทำเป็น QR Code นะครับ ก่อน Copy นะครับ บางทีเราคุมไม่หมดนะครับ มันยาวจนเกินไป เราสามารถที่จะทำให้ลิงก์ของเราเนี่ยสั้นลงได้นะครับ โดยคลิกตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงตรงนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ หลังจากนั้นให้คลิกคำว่าคัดลอกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วไปเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วพิมพ์ Google เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์ QR Code Generate ตัวนี้นะครับ QR Code Generate ตัวนี้ เสร็จแล้วทำการ Enter ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปคลิก QR Code Generator ตัวนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้คลิกไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วทำการคลิกขวาครับ วาง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ QR Code ทางด้านนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดเซฟลงไปนะครับ ในที่นี้ให้ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อเป็น T E S T เป็น test นะครับ ก็ให้เป็น save พี เอ็น จี นะครับ ก็กดเซฟลงไปครับ รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำการเซฟเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปเก็บใน ไฟล์ที่มีชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตลองเอาโทรศัพท์ยิงเข้าไปดูนะครับ ผมขอเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานิดนึง ว่าจะใช้งานของตัว QR Code ตัวนี้ได้ไหมนะครับ โอเค ผมขอ อทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเชื่อมต่อโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกอตัวที่ยิง QR Code นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีลงโปรแกรมตัวนี้สามารถ ไปคลิกยิง QR Code ที่ ไลน์ ก็ได้นะครับแต่ผมลงโปรแกรมไว้แล้วนะครับ ก็ คิว อาร์ Reader ตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ ไลน์ เป็นตัวยิง QR Code ก็ได้นะครับ ผมก็ลองยิงเข้าไปนะครับ สักครู่หนึ่ง รอสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับอ่า มันก็จะทำการ ยิงเข้าไปที่บท เรียนของเรานะครับ แบบทดสอบของเรานะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เป็น ทางเลือกที่ดีมากนะครับ เปลี่ยนจากลิงก์ให้เป็น QR Code ง่ายสะดวกนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ